ครับ ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆทั้งหลาย ครับสำหรับมื้อนี้ มื้อนี้สิ พาย่างขึ้นเขาครับมื้อนี้ผจญภัยทางเขาเฮามื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆ แต่ว่าอยู่ฝั่ง ตอนน้ำขึ้นสิเลี้ยวไปเห็นโขดหินครับ เนี่ยตอนนี้ตอนนี้น้ำน้ำมันขึ้นครับอยู่ แต่ว่า ถ้าช่วง สามโมงแลง สามโมงแลงนี่น้ำที่ลงครับ ลงไป เป็นเป็นกิโลครับ บาดนี้พอน้ำลงปุ๊บมันนี่เป็นโขดหิน ขึ้นมาสวยๆอย่างที่เคยคลิปที่ผ่านๆมาครับแต่ว่าการที่เราลงไป ถ่าย อ่าลงไปเบิ่ง บรรยากาศตอนน้ำมันลงครับ เราต้องกะระยะเวลาให้ได้ พอช่วงน้ำลงลงมันก็ลงเป็น มันมีจำกัดของมันครับมันลงปั๊บหนึ่งแล้วมันก็ขึ้น ถ้าเราลงไปละตอนเฮาที่ขึ้น ตอนเฮาที่ รีบขึ้นจากฝั่งครับ เดี๋ยว มื้อแลงครับช่วงบ่ายแล้วที่สิพามาถ่ายแต่ว่าตอน สวยงามครับ สิเป็นโขดหิน เป็น นี่ครับใต้ท้องทะเลที่ที่เฮาบ่เห็นน่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าลงไป ก็บ่ห้ามครับแต่ว่าต้องศึกษาเวลา เพราะว่า เคยมีคนลงไปแล้ว นักท่องเที่ยวลงไปแล้วแล้วบ่รักษาเวลาในการ ขึ้น แล้วก็หายไปเลยครับเจนี่อันตรายครับแต่ว่ามื้อแลงนี้ครับเดี๋ยวผมสิ พามาเบิ่ง ก็เลยมาถ่ายเบิ่งตอนน้ำมันขึ้นแต่ว่าช่วงนี้ก็สิเดินขึ้นเขากันครับ จะมีเขา ไปเบิ่งขึ้นภูเขาเขาเบิ่งกันเป็นจั่งใดก็สิระยะทางก็สิประมาณ บ่ต่ำกว่าห้ากิโลครับขึ้นเขา ก็สิพา เพื่อนๆย่างขึ้นเขาเบิ่งกันรอเบิ่งให้น้ำมันลงเดี๋ยวผมสิพามาชมบรรยากาศ ใต้น้ำว่าตอนมันลงแล้วบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดครับ ไปครับบัดนี้ มีทางขึ้น ทางขึ้นเขาครับ ทางขึ้นเขา คอยย่างไปครับ เพราะว่าย่างเร็วบ่ได้สูงครับ <laughs> มันจะมีช่วง ทางขึ้นเนี่ยก็ช่วง ป่าก็สิบ่หนาปานใดครับ แต่มันสิมีอีกช่วงหนึ่งที่ทางขึ้น ป่าทึบ หนาใหญ่ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกกันนะครับ ไปก็ ต้องฟิตร่างกายให้ดี ถ้าร่างกายบ่ดีก็ ขึ้นได้ครับแต่ว่าสิลงบ่ได้ <laughs> แต่ว่าลงทางใดบ่ทันหูหูยักแต่ทางขึ้นครับตอนนี้
เขาไปทางนี้กัน
ฮะ
เขาไปทางนี้กัน มีมุงมีหมาไป
ทางนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยเขาเดินไปทางนี้กัน
เอาแล้วขึ้นไปอีกมัน มันจะมีทางไหมหรือว่ามา
ไม่รู้นี่เขานี่เขาก็ขึ้นไป
หรือว่าไม่น่ามี เหรอ
เออเขาก็ลงมา
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคิดก่อนพี่น้อง ทำไมมันชันขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> อ่า ทางนี้ต้นไม้บ่ใหญ่ครับ ต้นไม้ก็ ไม้น้อยๆแต่ว่ามีหนามย่างพาบ่ได้ ย่างไปกับขาลายแหละครับ <laughs> บางที ครับ น้ำ คล้ายๆน้ำแทงบ้านบ้านเขาเลย นี่ เดินกันไปก็ ตำกันไปก็หักค่าแล้วครับนี่ นะครับ แล้วช่วงน้ำลง น้ำลงนะครับ บรรยากาศตอนนั้นเดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวผมจะลงไปไทย พอมันลงยาวไปเป็นกิโลครับสวยงาม ใต้ท้องทะเล พอเวลาน้ำมันขึ้นเฮา บ่สามารถที่จะเห็นบรรยากาศความสวยความงาม ของ ทะเลนะเฮาต้องรอตอนมันลงตอนอยู่นี่ลงข้างครับแล้วก็บรรยากาศสวย เออเป็นต้นไม้น้อยๆครับ ต้นไม้น้อยๆแต่เขาเอิ้นว่าต้นหยังผมก็บ่ฮู้คือกัน เออ นะครับ ต้นพวกนี้มีหนามครับ แต่มีเม็ดนำ เอากลับบ้านไปเพาะบ้านเฮาซะบ่ <laughs> เออ กับบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี ขึ้นมาสูงครับสูง สูงครับ ขึ้นมาเรื่อยๆก็จะย่างไปเรื่อยๆครับเบิ่งว่า บรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดดีส่ำใด มันถือคือภูเขาบ้านเฮาบ่ แต่ยังมีอีกสูงครับ อีกสูงขึ้นไปทาง อีกสูงครับสูง แต่ที่เบิ้ง แต่มันบูไปบ่ได้ครับ นี่เพราะมันมีหนาม พวกมันนี่มีหนามเบิด โอ้ เขาที่มีทาง ไปสำหรับ คนมักย่างป่าเดินป่านะครับแต่ให้สิบูไปแบบคือบ้านเฮานี่บ่ได้ครับหนามหลาย แต่ว่าสูง สูงครับ ข้างล่างก็เป็นทะเล ผมมักย่างครับ ไปเบิ่งน้ำ ป่าน้ำเขาเนี่ย ของมักของชอบเลย เสียอย่างเดียวครับ บ่มัก ที่มานี่ คือบ่มีตำบักหุ่งกับก้อยเนี่ยขมๆให้กิน <laughs> โอ้ ผมว่าท่านเนี่ยโอ้ มีกำลังดีอยู่ โอ้เจ้าเขาเอิ้นต้นหยังผมก็บ่รู้คือกัน แต่บอกแต่ว่างามอยู่ มันเป็น ออกมาเป็น จริงแตกแขนงออกมา เริ่มสูงไปเรื่อยๆครับวันนี้ ครับ สวยงาม โอ้โห มาแล้วครับวันนี้ ช่วงเขาป่า ช่วงเขาป่าทึบแล้ววันนี้ หืม อ๋อ มันจะมี อ๋อ มีทางแยกทางขึ้นอีก นะครับ เบิ่ง ไปทางใดอีก โอ้ อ๋อ นี่ครับอันนี้ ไปทางใดต่อ ครับย่างไป วันนี้เข้าช่วงป่าทึบครับท่านนี้ เงียบกิ๊บ <laughs> เงียบกิ๊บ ครับ โอ้ เออสวยงามครับ โอ้ นี่คือหมองทางแต่มันเลิก ครับ โอ้สวยงามนี่ล่องยางไปเบิ่งกันมันมีทางขึ้น มันมีทางไปหอดใส่ มีเสียงหยัง โอ้เสียงนกเสียงนก นี่ครับเห็นบ่ นกน้อย นกแต่แต่บ่หึ <laughs> โอ้สวยงามครับ เออมีน้ำนำ ขนาดอยู่เทิง บนภูครับ มันสูงสูง เออมีน้ำ น้ำซึม น้ำซับธรรมชาติ อืม มีซึมมีน้ำบ่เป็นหยังครับว่าแต่อย่ามีอนาคอนดา <laughs> เออ ถ้ามันมาเน่าก็ถูกตัดเบิดล่ะ <laughs> เออ อ๋อ โอ้ ครับสวยงามครับ อยู่ขึ้นมายางเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ตอนแรกมากยางมาเป็นเขาหัวโล้นครับยางไปยางมาก็เริ่มเป็นป่าทึบเข้าแล้วบัดนี้ อ่ะไปต่อครับเฮาบัดนี้